Welcome to The One and Only Concert.
Once upon a time. วันเดือนวันเดือนปี
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
โอ้ย <laughs> ที่สุดของที่สุดนะฮะแซ่บเวอร์เวอร์วังอลังการจริงๆเลยนะฮะว่าไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วนะฮะมันรอดเหลือเกินแขกผู้มีเกียรติครับปรบมือดังให้กับอ๊อฟ ปองศักดิ์อีกทีนะครับให้มันกึกก้อง แหมให้มันดังไปทั่วเลยทีเดียวนะฮะ